สวัสดีครับทุกคนครับ ตอนนี้ ผมอยู่ที่ไอวอรี่โคสต์นะครับ อยู่ที่ ที่พักโรงแรมในเมืองอาบิจานนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่งเดินทางมาถึงนะครับ ใช้เวลาเดินทางยาวนานมากนะครับ เป็นการเดินทางที่ทรหดมาก ซึ่ง เป็นครั้งแรกในชีวิตของผมเลยนะครับ ที่ได้เดินทาง มายาวนานสักขนาดนี้นะครับ นี่ก็เพิ่งมาถึงก็ วันแรกครับ คือ มีอะไรหลายๆอย่างที่อยากจะเล่าให้ทุกคนฟังในประสบการณ์ของไอวอรี่โคสต์นะฮะหรือว่า Côte d'Ivoire นะครับ ก็มีเรื่องเล่าหลายๆอย่างนะครับทำไมผม ถึงมาที่นี่นะครับ ก็เนื่องด้วยทางมหาวิทยาลัยนะครับ ที่ผมทำงานมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์นะครับ ได้ ยื่นมือเข้ามาช่วยประเทศไอวอรี่โคสต์หรือว่า Côte d'Ivoire ผมจะเรียกว่าไอวอรี่โคสต์ก็แล้วกันนะครับ ที่คนไทยรู้จักกัน ครับ ก็มากันทั้งหมด 4 ท่านนะครับ เราอยากจะมาช่วยเหลือนะครับ การเกษตรนะการทางด้านทุกอย่างฮะปศุสัตว์การเกษตรของไอวอรี่โคสต์ให้ดีขึ้น ให้มีผลผลิตที่ดีขึ้นนะครับ ซึ่ง เราก็รู้สึกภาคภูมิใจมากที่เราได้เดินทางมาที่นี่เพื่อช่วยเหลือนะครับ เมืองไอวอรี่โคสต์นะครับ ผมรู้สึกง่ายๆนะครับว่ามันก็คือเหมือนประเทศไทยนะ แต่การเดินทางมันนี่สุดๆเลยครับตอนนี้เดี๋ยวผมให้ดูนะครับตอนนี้อยู่ที่ไอวอรี่โคสต์ตอนนี้ก็คือ 16:01 นะครับ ส่วนอยู่ที่บ้านเราตอนนี้ก็ 5 ทุ่มนะครับ 5 ทุ่ม 1 นาทีนะครับ เนี่ยตอนเนี้ยเรารู้สึกว่าเออไปแล้วเราแบบปวดหัวตึ๊บๆเลย เพราะว่าเราคิดว่าตัวนี้มัน 5 ทุ่มแล้วเนาะ เราก็อยากจะพักผ่อนนะเดี๋ยวอีกสักประมาณสัก 30 นาทีเดี๋ยวเราลงไปทานข้าวมื้อเย็นกัน แล้วก็วางแผนงานกันนะครับ ผมเดินทางมากับท่านคณบดีกลวิทย์เพชรจุนนะครับ แล้วก็ท่านคณบดี สรายุทธด้วยนะครับ ของคณบดีคณะเทคโนโลยีการเกษตร แล้วก็คณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์ แล้วก็มีน้องกัสนะครับ อาจารย์ณัฐวัฒน์ที่มากับทางด้านสาขาสัตวศาสตร์ครับของมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์นะฮะแล้วก็นำทีมด้วยพี่สังคมนะครับ พี่หนุ่ยนะครับ ทีมงานของที่ช่วยเหลือนะครับ เกี่ยวกับทางด้านไอวอรี่โคสต์นะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันเอง โชคดีก็พี่หนุ่ยก็เป็นคนกาฬสินธุ์นะครับ คนเขาวง นะก็มาช่วยเหลือไอวอรี่โคสต์นะครับ เราเดินทางมาตั้งแต่เมื่อวานครับ ตี 1จากสุวรรณภูมินะครับ มาถึงดูไบนะครับ ใช้เวลาประมาณ 5 ชั่วโมง 5 ชั่วโมงกว่านะครับ เสร็จปุ๊บก็ไปทรานสิตที่ดูไบใช้เวลาประมาณสัก 3 ชั่วโมงนะครับ เตรียม แล้วก็บินยาวจากดูไบนะครับ มาที่ไอวอรี่โคสต์ประมาณ 10 กว่าชั่วโมง นะคิดเอาว่าสุดๆแค่ไหนนะเสื้อเนี่ยใส่ ตัวเดียวเดี๋ยวต้องอาบน้ำก่อน แล้วก็ได้พักผ่อนแล้วก็ลงไปทานข้าวกันนะครับ สุดๆครับ แล้วก็มีเรื่องอยากจะแชร์ประสบการณ์ แล้วก็เล่าให้ทุกคนฟังนะครับ บรรยากาศที่สนามบินนะครับอาบีจันนะครับ ก็เป็นความรู้สึกที่เป็นเชิงลบไม่ดีนะครับเนาะเป็นประเทศที่กำลังพัฒนา แต่ว่ามันก็ไม่ควรทำนะครับ เราเข้าไปเพื่อสแตมป์ วีซ่านะครับวีซ่าเข้ามาที่ไอวอรี่โคสต์นะครับก็มีเจ้าที่นะครับที่เป็นผู้ชาย นะครับ ก็ได้ผมถือว่าปล้นผมก็แล้วกันนะครับ แกขอเงินค่าธรรมเนียมในการทำสแตมป์วีซ่านะครับ10 เหรียญ 10 เหรียญ US นะครับ ผมก็ไม่รู้นะผมไม่ทราบข้อมูลจริงๆนะครับ ผมก็เลยควักให้ไป 20 เหรียญมันบอกมันไม่มีเงินทอน มันก็เลยบอกเรียกเพื่อนอีกคนหนึ่งนะฮะก็ ท่านคณบดีเข้าไปสรุปแล้วผมจ่ายไป 20 เหรียญนะฮะอันนี้คือค่าเหยียบแผ่นดินของไอวอรี่โคสต์นะ ทั้งที่ผมรู้สึกว่าผมมาช่วยประเทศคุณนะ ฮะมาช่วยพัฒนาการเกษตรคุณมาดูว่าสภาพแวดล้อมเป็นยังไง แล้วเราจะกลับพัฒนาเราอาจจะส่งนักศึกษานะครับ แลกเปลี่ยนกันนะฮะระหว่างประเทศคุณกับประเทศผม แต่คุณมาทำอย่างนี้หนักอยู่นะ ฮะแล้วก็ในสนามบินก็ค่อนข้างจะไม่เป็นระเบียบนะครับ ใครก็ตามเดินไปเห็นคนแปลกหน้าปุ๊บนะฮะขอค้นกระเป๋าครับตรวจกระเป๋าว่ามีบุหรี่มีสิ่งผิดกฎหมายอะไรไหมมันก็ไม่มีครับ เรามาในนามหน่วยงานราชการเนี่ยสิ่งนี้ครับที่ผมอยากฝากทุกคนนะครับ ให้ระมัดระวังด้วยนะครับ ในประเทศที่กำลังพัฒนาก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ จะมีคอร์รัปชันมีอะไรชอบทำแบบนี้นะครับ คุณเสียหายเลยนะครับ จำหน้าน้องผู้ชายนั้นได้เลยนะครับ ตัวผอมๆนะฮะที่อยู่ในสแตมป์วีซ่านะครับผมถ้าใครเจอก็ทักมันหน่อยนะครับอันนี้คือ มันถือว่าเป็นการปล้นเราแต่ว่าเราก็ไม่รู้จริงเราก็เลยได้จ่ายมันไปนะครับผมก็แชร์ให้โลกรู้ว่านี่คืออาบีจานนะครับนี่คือสนามบินไอวอรี่โคสต์ของคุณนะครับ ที่ทำกับคนต่างชาติที่เป็นคนเอเชีย ผมไทยแลนด์นะ ผมคนไทยนะครับ ไม่ใช่ China ไม่ใช่คนจีนนะครับ เรามาช่วยนะครับ ก็โอเคครับ เดี๋ยวก็คงต้องออกไป ทานข้าวมื้อเย็นกันนะ แต่ตอนนี้ก็ปวดหัวมากที่ ไอวอรี่โคสต์นะครับ ก็เวลาจะช้ากว่าประเทศไทยอยู่ 7 ชั่วโมงนะลบ 7 ชั่วโมง คิดเอาก็แล้วกันว่าตัวนี้จะปวดหัวแค่ไหน โอเคครับ เดี๋ยวเราติดตามนะว่าอยู่ไอวอรี่โคสต์ผมนะครับ 10 วันว่ามีอะไรบ้างนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับผม